ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานไบโอนิวทริกของเรานะครับก็ได้เดินทางมาที่เมืองปากเซแขวงจำปาสักนะครับเพื่อจะมาติดตามนะครับเคสผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับก็คือพี่น้องทางลาวนะครับได้มีโอกาสได้นำผลิตภัณฑ์นะครับไบโอสเปรย์นะครับมาใช้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอสอบแนะนำให้รู้จักนะครับกับ ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ รบกวนแนะนำตัวเลยครับ
ຊື່ພູວັນ
คุณภูวัน
ดาคำ ภรรยาຊື່ວ່າດາລີ
คุณภูวันกับคุณดาลี่นะครับก็ ประสบปัญหานะครับก็คือมีบุตรยากใช่ไหมฮะ
แม่นเพราะว่า อันน่ะแต่งงานมา 6-7 เดือนเนาะ
6-7 เดือนแล้ว
เลยป้าก็ยังบ่ทันตั้งท้องจักเทื่อเนาะ
ก็ทำทุกวิถีทาง <laughs> ไม่ตั้งท้อง
แม่น ก็ปรึกษาเรื่องนี้อยู่
ก็เลยแสวงหาปรึกษา
ปรึกษาก็เลยได้มีโอกาส ได้โทรไปปรึกษาหมู่อยู่ ทางฝั่งไทย ว่ามี ผลิตภัณฑ์ใดดีๆบ่มีของดีตัวใด มาใช้แล้วมันสิปึ้งปังขึ้นมาเลยนะ
แล้วพอ เอามาให้เนี่ยเอามาผมจะเป็นคนที่เอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมาแนะนำให้ นะครับตอนที่มาทีแรกเนี่ยเชื่อไหมครับว่าผลิตภัณฑ์นี้จะทำให้เรามีสุขภาพดีแล้วก็ ทำให้เรามีน้องตัวเล็กๆขึ้นมาได้
บ่เชื่อแหละ
เชื่อ
ว่าผลิตภัณฑ์หยังสองกล่องน้อยๆหนึ่ง ฉีดใส่ปากซื่อสิมีลูกว่า
ไม่เชื่อเลย
หลังจากฉีดไปฉีดมาก็ลองฉีดเบิ่งก็บ่เชื่อดอกคือว่า
ไม่เชื่อ
มันเป็นอาหารเสริมตัวหนึง
มันไม่ใช่ยานะ
ก็ล้มกับเมียอยู่เนาะ
ใช้ทั้งสองคนไหมครับ
ได้ทั้งสองคนเลยแหละ
ใช้ทั้งสองคน
ฉีด ก่อนนอน ตอนเช้าฉีด ฉีดไปเรื่อยเลย
ที่ใช้นี่คือไม่รู้ว่าใครมีปัญหาถูกไหมไม่รู้ว่าใครมีปัญหามีบุตรยากมีบุตรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ฉีดทั้งสองเมียกับพากันฉีดเนี่ย
ระหว่างใช้นี่ ใช้แล้วเกิดความแตกต่างอะไรยังไงบ้าง
เวลาใส่วะ มันก็รู้สึกกระสดชื่นขึ้นอยู่
สดชื่น
ชื่นขึ้นอยู่
ทำงานเหนื่อยง่ายไหม
หลังจากทางนี้แนะนำว่าเวลาเขาเมื่อยอย่างต่างเลยมาฉีดใส่เลยมันรู้สึกว่า ก็ธรรมดาเลยมันก็บ่เมื่อยไปไหนนะ
ตอนนี้นะมาแนะนำก็ประมาณเดือนพฤษภาเนาะ พฤษภานะครับตอนนี้ท้องได้กี่เดือน5 เดือนแล้วนะครับ ท้องได้5 เดือน
ตอนเขาฉีดตอนเขาใส่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ2 เดือนกว่าๆนี่แหละ
ใช้ไปได้2 เดือนนะครับใช้ไปได้2 เดือนนะครับก็ ตอนนี้ก็เริ่มมีน้องแล้วนะครับครั้งแรกที่รู้สึกว่าตัวเองจะเป็นพ่อเป็นแม่รู้สึกยังไง
ห่วยก็ดีใจแล้ว
ดีใจ
ก็ซื้อตัวอันแทส อันน่ะปัสสาวะอันนะมาแทสเป็น10 อันพุ่นแล้วเนาะ
ลดความซัว
ว่าเห็นสองขีดโอ้ยแม่นเลยตัวนี้ นัดเมีย ข้ามไปอุดรไป ฝากท้อง
ไปฝาก
อยู่โรงหมอนะ
ตอนนี้รู้สึกมั่นใจตัวผลิตภัณฑ์
คิดว่ามั่นใจอยู่
คะแนนเต็มร้อยนี่ให้กี่คะแนน
คะแนนเต็มร้อยเหรอ
ให้กี่คะแนน
ก็ที่99
99 อีก 1% นี่ไปไหน
อีก 1% นี่ก็
ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง
แม่น
ก็คืออยู่กับที่ตัวผู้ใช้นะครับก็ ตอนนี้ก็ตั้งท้องได้5 เดือนแล้ว ลูกหญิงผู้ชายครับไปตรวจ
ผู้ชาย
ผู้ชายนะครับลูกชายได้5 เดือน
ก็แสดงว่าสเปรย์นี้มันเข้มข้นนะ ก็ได้ผู้ชายเลย
อีก4 เดือนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมีพยานนะครับตัวเล็กๆนะครับมาเป็นพยานให้เราด้วย นะครับครับก็ขอขอบคุณนะครับทั้งสองท่านนะครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับที่เป็นประโยชน์ กับผู้ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ คาดว่าจะใช้ต่อไหมครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ว่า ก็สิใช้ต่อเพราะว่าเขาก็ เวียกมือเวียกมันก็หลายเนาะ
ครับ
มันก็คือแบบ เพีย
สารพิษทุกวันนี้เรากินอาหารคือสารพิษอะไรที่เยอะมลภาวะก็เยอะนะครับตอนนี้คือมันจะช่วยป้องกันเซลล์เราไม่ถูกทำลาย นะครับถ้าเราใช้ต่อเนื่องในสุขภาพเราก็ดีเราก็จะไม่แก่ง่ายด้วย นะครับที่สำคัญ ก็
สิแนะนำให้หมู่คู่ผู้ที่ประสบปัญหาคล้ายๆกันใช่
ขอขอบคุณนะครับก็ ต่อไปนะครับก็พี่น้องฝั่งลาวนะครับก็คงจะได้มีโอกาสได้ใช้เบอร์สเปรย์เพิ่มขึ้น นะครับ
และ ก็ขอขอบใจทางนี้เนาะที่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้
วันแรกไม่ได้พูดอย่างนี้นะวันแรก
บอกเลย
วันแรกบอกว่าแพงแพงไม่เอาไม่เชื่อ
แพงบอกต้องให้ใช้ก่อน
ถ้าเราไปที่โรงพยาบาลไปทำกงทำคลิปอะไรคิดว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
โอ้
คิดว่า
คืออ้ายข้าพเจ้านี่ไปเฮ็ดกิ๊บ มาแล้ว3 เทื่อจะตกอยู่
หมดตังค์เท่าไหร่
ล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาทนะครับอันนี้ลงทุนเท่าไหร่
ฮะ
อันนี้ลงทุนไม่ได้เป็นลูกมาคนหนึ่ง
เข่าคาบหนึ่ง
เป็นลูกมาหนึ่งคนนะครับไม่ต้องไปเสียเงินแสนไม่ต้องเสียเงินล้านนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าสุดๆแล้วนะครับสำหรับท่านใดยังไม่ลองนะครับก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบใจ
สุขสันต์วันเกิดครับสุขสันต์วันเกิดครับ เมื่อนี้เป็นเมื่อสันวันดี เป็นวันที่ผู้มีบุญลงมาเกิด เป็นวันใกล้วันเกิดผู้ประเสริฐอีกหนึ่งคน ขอพรดลบันดาลให้สบายดีได้ทุกอย่าง ทั้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ความยากจนก็อย่ามาไกลขอให้ไปเด้อไกลห่าง อีกทั้งความโชคร้ายอย่ามาได้ละไกลเคียง อย่าได้มาใกล้ชิดโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ละนา